สวัสดีครับ นี่มาดู รถ Mazda BT ห้าสิบ นะครับ คันนี้เป็นรถขับ สอง แต่ลูกค้าเนี่ยเขาเอาใช้งานเข้าสวนนะครับ ทีนี้เนี่ยก็เข้ามาปรึกษากันว่าทำยังไงถึงจะให้รถเนี่ยขับเข้าสวน แต่รถไม่เป็น โฟร์ wheel แต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการติดหล่มบ้าง คันนี้ก็เลยทำการติดตั้งนะครับ เจ้าชุด e-locker ด้านหลังเป็น e-locker คือระบบล็อกเฟืองท้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไฟฟ้าจะเป็นตัวนี้นะฮะปุ่มอยู่ตรงนี้ วิธีการใช้งานไม่ยากเปิดปิดแค่นั้นเอง แค่เปิดระบบเฟืองท้ายก็จะล็อกเท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญตัวนี้จะไม่แนะนำให้ใช้บนถนนดำหรือถนนลาดยางนะครับ แล้วก็ ลูกค้าต้องการความสบายชุดช่วงล่างเลยเลือกเป็นด้านหน้าเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้ยกหน้าขึ้นประมาณ สอง เซนด้านหลัง ก็จะเป็นนะครับ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า bypass ซึ่งจะให้ความรู้สึกนุ่มนวลขับสบายมากขึ้นนะครับ สเต็ปนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่มีรถขับสี่อยากจะทำให้ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ เข้ามาปรึกษาเราได้ครับ Gazzy โฟร์ Wheel Drive จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ